ชัยวัฒน์ค้านสุดตัว คำสั่งบิ๊กตู่ให้กะเหรี่ยงบางกลอยกลับเข้าอยู่กลางป่าลึกอุทยานแก่งกระจาน
การที่จะเซ็นเอกสารต่างๆมันจะชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมเองด้วยฐานะเป็นทั้งคนเพชรบุรีและเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมาก่อนผมว่าไม่ชอบ
ผืนป่ามรดกโลก
ด้วยระเบียบแล้วก็ผมไม่เห็นด้วยแล้วผมก็ต้องยืนการ ในทางเดียวว่า ผมจะต้องต่อสู้
ชัยวัฒน์ค้านสุดตัวคำสั่งบิ๊กตู่ช่วยกะเหรี่ยงบางกลอยกับใจกลางป่าลึกชี้ไม่ชอบโดยกฎหมาย ท่ามกลางอากาศที่ร้อนก็เกิดประเด็นร้อนขึ้นมาในช่วงนี้ทันที เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการนายกรัฐมนตรีเซ็นหนังสือคำสั่ง ให้ชาวบ้านโป่งลึกบางกลอยจังหวัดเพชรบุรี กลับเข้าไปอยู่ในกลางป่าลึกพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานผืนป่ามรดกโลก ส่งผลให้มีชาวเพชรบุรีหลายฝ่ายไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะ นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติซึ่งออกมาคัดค้านคำสั่งของพลเอกประยุทธ์อย่างสุดตัว โดยนายชัยวัฒน์กล่าวว่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนนะครับว่า
ในฐานะคนจังหวัดเพชรบุรี และในฐานะผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ
สิ่งที่เป็นธรรมของชาวบ้านบางกรวยจริงๆเนี่ย
ยืนยันว่ากรณีดังกล่าว
คน กลุ่มนี้ เขาอยู่
ยังไม่เคยผ่านมติเห็นชอบจากสำนักอุทยานแห่งชาติ
โดยที่มีระเบียบมาตรา 60คุ้มครองให้อยู่แล้ว
ประกอบกับคณะกรรมการที่ทำการตรวจสอบเรื่องดังกล่าว
ว่าเราเนี่ยให้สิทธิ์ทำกิน ปกติอยู่แล้วทีนี้เราจะพัฒนาแล้วว่าถ้ามาตรา 60
ไม่มีความเป็นกลาง และไม่มีเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติ
เสร็จปั๊บ เราก็จะพัฒนาเรื่องสาธารณูปโภค
หรือคณะกรรมการของกระทรวง
อาชีพ
เข้าไปร่วมพิจารณาว่า
เพื่อเป็นการพัฒนาที่เพราะฉะนั้นถ้าประชาชน
ทำได้หรือไม่ได้
ทุกคนเข้าใจในสิ่งนี้
ที่สำคัญคือพื้นที่ดังกล่าว
การอยู่ด้วยกันในที่ดินที่
ศาลก็ได้ตัดสินไปแล้วว่าเป็นพื้นที่ป่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติจึงไม่สามารถที่จะสั่งการให้กลุ่มบุคคลกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมได้
ผู้โดยการสำนักผมว่าไม่ชอบ ด้วยระเบียบแล้วก็ผมไม่เห็นด้วยกับการเห็นจากคำสั่งนี้เพราะฉะนั้นผมว่าเราต้อง ผมเองพูดในฐานะส่วนตัวก่อนแล้วกันนะว่าผมไม่เห็นด้วยแล้วผมก็ต้องยืนการ ในทางเดียวว่า ผมจะต้องต่อสู้ไม่ในนามของนั้นหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานเนี่ยเขาพร้อมที่จะไปช่วยอยู่แล้ว ในการที่จะไปเปิดพื้นที่ใหม่เนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าผิดกฎหมายครับ
มันจะสื่อได้ว่าโครงการสี่โครงการนั้นผมไม่แน่ใจแต่ว่า มัน
ด้านนายพงศักดิ์ต้นน้ำเพชรอายุ 28 ปีแกนนำชาวบ้าน
ไม่มี ซึ่ง ผมยังไม่ ยังอาย วันนั้น
กะเหรี่ยงบางกลอยกล่าวว่า กลุ่มชาวอยู่
ประมาณเยอะมาก
กลางป่าใจแผ่นดินนั้น
ได้
ไม่มีที่ดินทำกินเลย
แต่ผมเลย
ส่วนที่ดินทำกินในพื้นที่ราบที่หน่วยงานจัดสรรให้ปลูกข้าว
ว่า มัน ผมก็
ก็ไม่เพียงพอ
น่าจากการที่เรา
สมัยก่อนยังไม่มีเทคโนโลยีการรังวัดที่ดินหรือ
รับฟังได้เพราะว่า
GPS เจ้าหน้าที่ก็ใช้สายตาวัดพื้นที่ให้ชาวบ้าน
การที่เราเรียน ก็ เรียนเรื่อง
ทำให้บางครอบครัวได้ที่ดินทำกินเพียง3 ไร่
แต่ผมว่า ว่าเขาก็ได้
ซึ่งไม่พอกับคนในครอบครัว
ได้พอ
นายพงศักดิ์ยังบอกอีกว่าหลังจากนี้จะดูว่า
อย่างพรบอุทยานเนี่ย บัญญัติ
คณะทำงานอิสระจะมีแนวทางช่วยเหลือชาวกะเหรี่ยงบางกลอยแบบใดขณะที่ชาวกะเหรี่ยงก็เตรียมรับมือว่า
ได้ว่า ป่า บริเวณ คือห้ามเอาออกมาแม้แต่กิ่งไม้ก็ห้ามเอา
จะบริหารจัดการกับกลุ่มชาวบ้านที่ขึ้นไปอาศัยอยู่ที่ใจกลางป่าอย่างไร
แม้แต่กิ่งต้นเดียวก็ แล้วก็คนที่อยู่บนเขาเนี่ย ควรจะเอากฎหมายที่
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นในภายภาคหน้า
รู้สึกว่าผม ไม่ ได้รับการปฏิบัติอย่างพอดีอย่างเหนือคนทั่วๆไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าออก เราพูดถึงแค่เรื่องการเข้าออกในบ้านของเราอะซึ่งเราโดนปิดกั้น3 ทุ่มอะเขาไม่ได้ให้เขา3 ทุ่มอะเขาไม่ให้เราเข้าบ้าน ไม่ให้เราออกจากบ้านอะ นี่คือความพอดีเหรอครับเขา3 ทุ่มเนี่ยเขายังไม่ให้เข้าออกเลยเลยจะ3 ทุ่มไหม4 ทุ่มไหมผู้ใหญ่ ด่านมาเร็วนะ ประมาณ4 ทุ่ม3 ทุ่มนี่คือมันไม่ใช่ความพอดีของคนเราที่ปฏิบัติอย่างเท่าเทียมละ แล้ว อันที่สอง ผมคิดว่าจะเดิมอ่ะ ผมอ่ะ ต้องปลูกข้าวกินเองได้แต่ปัจจุบันเนี่ยผมต้องออกไปรับจ้างไปเป็น ซื้อข้าวกิน ไปซื้อจากร้านอะไรเงี้ย อันนี้เรายอมรับกันได้อยู่ส่วนนึงแต่มันมีหลายๆทางที่มันไม่พอดีก็เราต้องดูที่คณะทำงานของ ครับก็ต้องดูที่คณะทำงานเขามีแนวทางกันยังไงครับ ส่วนของเราก็แค่เตรียมรับมือว่าจะจัดการกันเองยังไง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย